สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติเป็นหนังสือที่โมเสสได้นำถ้อยคำกฎเกณฑ์คำสั่งของพระเจ้ามาทบทวนให้กับคนรุ่นที่สองนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะเข้ายึดครองดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญา พี่น้องครับถ้อยคำของพระเจ้านั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ ชอบธรรมและยุติธรรมเสมอ แม้ว่าวันนี้โมเสสจะไม่ใช่ผู้ที่พูดกับเราโดยตรง แต่ขอให้เรารู้ว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ พวกเราทุกคนจะต้องสนใจใส่ใจที่จะทำตาม และต้องระมัดระวังที่จะไม่หยุดหรือหลุดออกจากถ้อยคำของพระเจ้านะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 11 ข้อ 18 จงใส่ถ้อยคำเหล่านี้ของข้าพเจ้าไว้ในใจและในจิตของพวกท่าน จงผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญ และคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์ หากจำไม่หมดให้จดดีกว่านะครับ นี่เป็นคำสั่งว่าจงจดจำถ้อยคำทั้งหมด ให้นำถ้อยคำนั้นมาไว้ในความคิดและจิตใจของเรา ในความเข้าใจของผมคือ ให้เอาความคิดมาทบทวนใคร่ครวญมันอยู่เสมอ และคำสั่งในข้อต่อมานะครับ จงผูกมันไว้ที่มือเป็นสัญลักษณ์ และคาดไว้ที่หน้าผาก ผมเคยได้ยินอาจารย์บางท่านนะครับ ได้แบ่งปันว่าคนอิสราเอลเวลานี้ยังคงทำแบบนี้อยู่ ในมุมหนึ่งผมคิดว่านี่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำมาเคารพนับถือหรือปกป้องอะไรนะครับ แต่นี่เป็นเครื่องเตือนใจที่ทุกครั้งที่เห็นสัญลักษณ์นี้เราจะคิดถึงถ้อยคำของพระเจ้าเสมอครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 11 ข้อ 19 และพวกท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่าน จงพูดถึงถ้อยคำเหล่านี้เมื่อท่านอยู่ในบ้าน และเมื่อท่านเดินอยู่ตามทาง เมื่อท่านนอนลงหรือลุกขึ้น พี่น้องครับผมเพิ่งได้คุยเรื่องนี้กันมาไม่นานเลยนะครับ ขอให้เราตั้งใจที่จะสอนถ้อยคำเหล่านี้กับลูกหลานของเรา ให้เราบอกพวกเขาถึงพระเจ้าของพระเจ้าในทุกที่ทุกเวลา แน่นอนครับ สอนด้วยคำพูด และพวกเราต้องไม่ลืมที่จะซื่อตรงต่อคำพูดที่เราสอนด้วยนะครับ การกระทำก็สำคัญไม่แพ้คำพูดนะครับ อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าและลูกหลานของเรากำลังดูเราอยู่นะครับ อย่าเป็นคนหน้าซื่อใจคดพูดอย่างทำอย่างนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเราอย่างมากมาย เรายกย่องและสรรเสริญพระองค์ เพราะว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ ถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นความชอบธรรมและยุติธรรมเสมอ ขอพระเจ้าเมตตาที่วันนี้เราเชื่อมั่นในพระองค์ เราจะเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์ด้วยเช่นกัน เพื่อแสดงว่าเราเป็นคนของพระองค์ และขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะสัมผัสกับความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเราที่สุด เราจะรักพระองค์สุดหัวใจของเรา ไม่มีอะไรที่มาเทียบแทนได้ ขอพระเจ้าเมตตาเราจะใคร่ครวญถึงถ้อยคำของพระองค์เสมอ และเราจะเป็นจริงตามถ้อยคำที่เราเรียนรู้ แต่เราจะไม่ลืมสอนลูกหลานของเราในครอบครัวของเรารวมถึงเด็กๆทุกคนในคริสตจักร ขอพระเจ้าเมตตาที่ลักษณะของพระองค์ในความซื่อตรงต่อคำพูดของพระองค์จะเกิดขึ้นจริงในเรา เราจะซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อคำพูดของเราที่เราจะเป็นจริงตามพระเจ้าของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทุกคนด้วยพระเจ้าค่ะ เราขอมอบวันเวลาของเราไว้กับพระองค์ขอทรงโปรดนำในทุกสิ่งที่จะทำในวันนี้ขอทรงโปรดอวยพระพรเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลขอพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ